ตาแรกใช้ดีเฉิด ได้ยิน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  ไอ้เปา
ไอโบจำกัดนะ เอ๊ะ ตัดตัวของก็ได้กดค้างได้ไหม
กดค้างกดค้างไม่รู้สิ
กดเลยเล่นยังไงก็ได้
ไม่ไม่กดกดค้าง
เล่นยังไงก็ได้แล้วพ่อ
ไม่ใช่กดกดค้างกดค้างไม่ได้เพราะกดค้างมันขี้โกงเกิน กดสองเม็ดน่ะไม่รู้ถ้ากดสองเม็ดก็ไม่
เล่นที่เราถนัดอะไร
ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหเอ้ยไม่เข้าหัวเลยว่ะ
โทรศัพท์พ่อลื่นนะ
เอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วร้องแล้ว
เฮ้ยแม่ง
ไอ้เปาไม่เราเราจะแพ้ไม่ได้
ได้เราจะแพ้ไม่ได้ ไม่เมื่อกี้มันระยะสูงเฉย นั่งจากมัน
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวยากเดี๋ยวยาก
ได้ ได้ได้อุ้ยเองก็ดูเล้ง
เอาทับผมด้วย
ฮะ
ไม่อัดคลิปไหมเนี่ย
อัดอัด กำลังอัดคลิปอยู่
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ชนะเลย
ผมไม่เคยแพ้ใครประมาณศูนย์หนึ่งผมผมไม่เคยแพ้ใครศูนย์เจ็ด นออังเปานอ ระวังคนด้วยเองเองหนึ่งหนึ่งประมาณกี่ครั้งแล้วก็ไม่รู้
ยัง
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไม่มาหลัง ระวังนะ
เฮ้ยเอ้าเอ้ยมันไม่ยิงจากไหนวะ เอาเปาเลยเองคนเดียวแล้วโอ้เฮ้ยเขาไม่เคยได้เดี๋ยวมันเจอ ไอ้เปาอัดอัดตัวหรืออัดหัวก็ได้แล้วแล้วแต่แล้วแต่ เขาเขาไม่เคยแพ้ใจเขาไม่เคยแพ้ใครศูนย์เจ็ดนะเว้ยเปาเองอย่าพาเขาศูนย์เจ็ดนะเว้ย
ป้าไม่ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมังเจ็บเลยมั้ง ไอ้วอเขียวเจ็บ
กี่คนเนี่ยทำไมเยอะจังเลย
ก็สองสองไง
อ๋อ
ไอ้ไอ้วอเขียวไอ้นั่นน่ะ
ไอ้เปามันเข้าหัวไอ้ไอ้ไอ้วอลสีเขียวเข้าหัว
โอ้มันเปิดโคโน่ มั้งเอาเลยมั้งจัดเลย กดเลย
มันเล่นลุมเลยวะ
มันเข้าทีละคนไม่ได้เหรอวะ
โอ้
รุมเลยรุมมังกรนะ
มังเอาใหม่มันจะต้องเอาใหม่
ได้ได้ได้เดี๋ยวแพ้ใครศูนย์เจ็ดเองเล่นดีๆหน่อย คือเองเล่นมีสเต็ปสไตล์หน่อย
ไม่โทรศัพท์เขาลื่นเว้ย
เช็ดก่อนเช็ดก่อน <laughs>
เช็ดแล้วครับเช็ดแล้วครับ ไอ้มังไอ้ตั้งไอ้บอลเลยเนี่ย
ตั้งตั้งไอ้บอกปนกัน <laughs>
เล่นดีๆไม่ต้องต้องใจร้อน ค่อยเล่นค่อยยิง
มันยืนรอว่ะ สเต็ปยืนรอ
นี่ไง
ดาว
ซ้ำศพเลยเปล่าซ้ำศพเลยซ้ำศพเลย ไอ้เปาเข้าทีละคนนะเปา เอ็งเข้าก่อนเลยเดี๋ยวเขาเข้าตาม
เลยเมื่อกี้
ซ้ายขวาซ้ายขวาสิ
เฮ้ย มังจัดเลย
หัวแตก
อ่าของจริงของจริง
เขาบอกแล้วไม่เคยแพ้ใครศูนย์เจ็ดบอกแล้ว
ของจริง ของจริงของจริง
ใส่เสื้อแดงๆมาด้วย
เดี๋ยวมันเจอเม็ดเม็ดอัดหัวเหมือนเมื่อกี้อีกเดี๋ยวมันเจอเม็ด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 อัดหัว ถ้าเขาแพ้ก็ไม่เป็นไรพ่อเขาเพราะพ่อเขาลงคลิปอยู่แล้ว
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ๋อ
ไอ้มัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวัง
ค่อยๆยิงค่อยๆยิง
เอ้ยนั่นไง
ดาวหัวแตก
ซ้ำศพ แตกซ้ำศพเลยซ้ำศพเลยเปา
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
มันบอกว่ายิงหัวเว้ย
อืม เหลือเลยตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งอ้าวใจเย็นใจเย็น
เออยังไงเขาเห็นมาแล้วด้านหลังเว้ย
อืมใจเย็นใจเย็น
ว่าถ้าชนะตาที่พูดหัวแตกเลย
<laughs>
ใจเย็น
สองเจ็ดสองเจ็ดไอ้เปามึงอยู่ด้านบนเปา
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเย็น คนเนี้ยคนนี้ยังอ่อนอยู่คนนี้ยังอ่อนอยู่ ยิงได้ โดนละ
เอ้า
อ่า
หัว
ของจริงของจริงของจริงหัวเต๊กหัวเต๊กหัวเต๊กนี่
หัวแตก
ของจริงของจริง
ไอ้เปาคราวนี้เขาจะสับแล้วเปา
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องใจร้อน ค่อยๆยิงค่อยๆล้อมยิง ยิงทีละคนทีละคนไปเรื่อย ไม่ต้องใจร้อน
ตังไปก่อนเลย
ไอ้เปาหนึ่งสองนะเปาเองไหวเหรอเปา
เออมาไปพร้อมกันนะ
ค่อย
โอ้ยเปาแม่งดักว่ะ
ๆค่อยๆล้อมยิง
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดักตัวนี้แป๊บ
ดักซ้ายดักขวาล้อมยิงเลย
ตังอยู่ไหน
เขาสังหรณ์ใจไม่ดีว่ามันจะดักตรงนี้ อันนั้นไงเปามาแล้วมาแล้วไอ้วอเขียวกลางกระบาลเลย
มันเล่น
เออไอ้เอ้ยไอ้วอเขียวยังอ่อนอยู่
เปาตรงนี้ ไอ้เปาสองตัวเลยเปาตรงนี้
อืม เอา
มันไม่สุดโคโน่
มาที่ไหนกับไปรุ่น เอฟ เอฟ
มาแล้วมาแล้วอ้าว
ไอ้เปาไอ้เปามันอ้อมหลังว่ะเปา
เออเออนี่
มามามาหลัง
มันมี
เจ็บแน่
มันอ้อมอ้อมอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่
ดาวหนึ่ง
เปาเขาขอพันยาแป๊บเปาเอ็งจัดการตัวนี้ไปก่อนเลย
เอา เออใจเย็นใจเย็นไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้วอลสีเขียวยังอ่อนอยู่เออโดนละโดนละอ่าโดนละล้มละ อ่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแม่ง
เออไอ้ไอ้คนนี้ไอ้
ชักแม็กอยู่
คนนี้เก่ง คนนี้เก่งอ้าว
อ้าวเฮ้ย
ไอ้หมอ
อ้าวโดนโดน แหมของจริงของจริงของจริง
แตกหน่อยพูดหัวแตกหน่อย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
แต่แต่แต่ผู้นั้นไม่ได้บอกว่าเล่นเหลี่ยมได้
เออเล่นยังไงก็ได้ พยายามคนหนึ่งอยู่ซ้าย
ตั้งไปเขาอยู่หลัง
คนหนึ่งอยู่หน้าอยู่หลังอ้อมซ้ายอ้อมขวาดักไว้ อืมเล่นเหมือนเขาเห็นไหมไอ้คนหนึ่งมันอ้อมหน้าไอ้คนหนึ่งอ้อมอ้อมหลังเห็นไหม เออ มันก้อนจะใจร้อน
ทำไมทำไมเขากดไอวอลแล้วมันไม่ขึ้น
คืนนี่ เอามาแล้ว
เขาเห็นมันละนู่นไง ไง
ไอ้ไอ้วอลสีเขียวยังอ่อนอยู่มังกรยิงได้
เฮ้ย
สบายสบาย
เอ๊ะหลังไอ้วันสีเขียวก็เจ็บเหมือนกันนะ
เอามาแล้ว ก่อนจับปืนให้มั่นดิ อ่ามาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็น ค่อยๆยิงค่อยๆยิง อ่า
ดาว
ไอเปาเองอัดตัวหรืออัดหัว
เฮ้ยมา ตัวท้ายตัวท้าย เม็ดแรกกับหัวแต่เม็ดที่สองอ่ะตัว
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เอาเขายิงหัวไปตั้งไหนนะมันไม่ตายโอ้
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอาปาโดนยิงเนี่ยเมื่อกี้ เอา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 ไหมเอาไหมเอาไหมเอา
มาไปพร้อมกันสองคนนี้
เอาซองเอาซองเอาลูกซองลูกก่อน เอาวางแผนดี
เขาคิวได้แค่สี่อ่ะยังคิวได้ห้า
ๆอ่า
เปาเขากลัวว่ามัน เดี๋ยวเขาอยู่ในเอวอลตรงนี้ก่อนนะเปาเดี๋ยวเขาดูให้
ดูเชิงกันดูเชิงกัน
เอ๊ะ
มันจะเหลี่ยมหรือเปล่าวะนี่
เออ
อืม
ไม่ใช่
อู้นั่นไงมาเห็นมาแล้ว
มาแล้ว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  อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่าซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวา
ข้อเขากลัวมันเล่นเหลี่ยมว่ะเพราะมันได้บอกเพราะมันไม่ได้บอกด้วยว่าเล่นเหลี่ยมหรือไม่เล่นเหลี่ยม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง นี่นี่นี่เปาเปาเปาอยู่กับเขา
อ่ามาแล้วเออ แหมวิ่งมาให้เชือดเลยนะก่อนจับปืนให้มั่นหน่อย โอ้ยโอ้ยมันวิ่งหนีตาเหลือกตารานเลยนะ โดนละโดนละหนึ่ง
ซ้ำศพแม่ง
อ่าเหลือตัวหนึ่งไอ้ตัวนั้นยังอ่อนอยู่ จัดการเลยนั้นยังอ่อนอยู่ อ่า
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ของจริงของจริงของจริง
ของจริง
หัวแตกหัวแตกหัวแตก ไม่ครับได้ยินหรอก
พอหนูหนูคุยกันพอหนูโทรหากัน
ดักยิงดักยิงแค่ดักยิงซ้ายขวาหน้าหลัง อ่า
เปาเราใกล้ชนะแล้วเปาเราใกล้จะถึงความเป็นเพชรแล้วเปา
อ้าว
เราจะได้เพชรแล้ว
อ้าวดูดีดูดี
แต่ไม่รู้เขาจะได้ไหมนะ
ดูค่อยๆดูค่อยดูฝีมือยังไม่เท่าไรหรอกยังไม่เก่งเท่าไรหรอก พอดูแล้วยังอ่อนๆอยู่
นะ
ใช่
แล้วถ้าพ่อถ้าถ้าหนูให้เขาเป็นหนึ่งกับพ่ออะ
ถึง เขาเขายังเขายังซุ่มยิงอยู่เขายังอ่อนๆอยู่
หนูพวกหนูก็ส้มยิง
นั่นเจอแล้วเอา ซ้ายขวาหน้าหลัง
เปาเปาวางวางหลังด้วยเปากลัวมันเล่นเหลี่ยม
เอามังกรไปก่อน ค่อยๆดูค่อยๆดู ค่อยๆดูค่อยๆดู
ยังไงว่ายังไงว่าเลย
โอ้มันเปิดโคโน่ว่ะ
เอา
โอ้ เวลามันเปิดโคโน่ไม่เอาไม่ได้เลย
โดนละ
มังจัดให้มันดาวดิ
โดนละหนึ่ง
สวยมังชุบมา น่าชุบได้เลย
หัวแตก
สวย
ของจริงเอาอย่าเพิ่งจับถ่ายก่อนนี่เลย นี่แหละของจริงเนี่ยราชาฟรีไฟมังกรทองบุรีรัมย์เนี่ย เอ้ อย่ามาท้าอย่ามาท้าของจริงของจริงของจริง
ไอ้เปา ไอ้เปาแล้วถ้ามันด่าเราเหรอวะเปา
หัวเตกหัวเตกหัวเตก ราชากดไลค์หน่อยราชา
ถ้ามันด่าเราก็บอกว่า
ราชา
ผมไม่ได้เล่นเหลี่ยมนะครับ
ราชากดไลค์หน่อยนี่แหละชนะเลยครับโอ้โห เอาถ่ายครับคนชนะนะครับถ่ายแชมป์หน่อยแชมป์ แชมป์เป็นไงครับแชมป์ครับเออเฮ้อของจริงของจริงของจริง
แต่เขาออกเขา
เมื่อกี้ชนะแล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าจะจะให้เพชรแต่เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าไม่อยู่แล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โหนี่แหละท้าใครไม่มาท้ามาท้าราชาฟรีไฟมังกรทองบุรีรัมย์
ผมชนะแล้วเขาไม่ให้เพชรผม
อืม เฮ้ย เป็นไงล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเติมเพชรให้
แหมคิดว่าเป็นเสือมาเจอไก่จิกตายเป็นไงล่ะของจริงของจริงของจริง
เล่นเล่นเล่น
นี่แหละราชาฟรีไฟครับเพิ่งแข่งชนะนะครับโอ้โห ราชาครับขอกดไลค์นะครับ กดไลค์หนึ่งทีครับ
ชิวชิว
โอ้ชิวๆครับดูสิครับโอ้โห โอ้โหมีท่าเต้นนะครับโอ้โหของจริงของจริงของจริง